อาจารย์เต็มเลยนะคะเพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยท่านนำเงินไปพัฒนาวัดไปทำวัดต่อนะคะไปทำวัดต่อไปทำทางเดินไปทำถนนทำอะไรแบบนี้นะคะคิดถึงจังมาแล้วอย่าถูก2ตัว2ใบนะคะยินดีด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่นรินทร์นะสวัสดี 30,000 คนวันนี้นะคะเรามีแนวทางมาให้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะหนูให้แค่แนวทางชอบตามไม่ชอบผ่านนะหนูไม่รู้จริงๆว่าเลขจะออกอะไรหากหนูรู้หนูสิเอารางวัลที่หนึ่งมาให้หนูสิบอกรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าหนูบ่รู้อีหลีค่ะหนูบ่รู้อีหลีกี่โมงแล้วคะ
20:20
ไม่ต้องบอกค่ะ
ก็ดูนาฬิกาโชว์ไปสิ
ก็จือไปเลยสิค่ะ สวัสดีนะคะ 28,000 คนอะ ทุกคนค่ะวันนี้ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะขออนุญาตก่อนนะว่าได้ไลฟ์ไม่กี่วันนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะต้องไปบวชนะคะได้ไลฟ์ไม่กี่ไม่ใช่ไปบวชไปถือศีลได้ไลฟ์ไม่กี่วันนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะไปถือศีลนะคะเพราะฉะนั้นนะใครอยากเข้ากลุ่มใครอยากเฮงใครอยากปัง จัดเลยค่ะ หลายคนบอกว่า ธูป หนึ่งอะไปหาพ่อบุญธรรมไปหาพระอาจารย์แล้วก็ไปหาอาจารย์ไปหามา3คนไปหามา3ท่านเพราะฉะนั้นนะคะหนึ่งบอกเลยว่าความปังความปังและความปังพ่อบุญธรรมหนึ่งก็ไม่ใช่คนธรรมดานะคะบอกก่อนนะพ่อบุญธรรมหนึ่งนี้ก็ปังมากๆเลยนะคะถ้าใครรู้จัก ประวัติของไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะก็จะรู้เลยนะคะว่าพ่อบุญธรรมหนึ่งเนี่ยไม่ธรรมดานะคะ อ่ะ ฟังนะหนึ่งอ่ะจะได้ไลฟ์ไม่กี่วันนะคะแล้วก็จะได้ปิดการเข้ากลุ่มเพราะว่าหนึ่งจะไปถือศีลนะคะพอไปถือศีลเนี่ยก็จะไม่สามารถไลฟ์สดได้เพราะว่าที่วัดป่าภูทับเบิกไม่มีสัญญาณและถ้าหากจะเอาของไปไลฟ์บนนั้นมันก็จะเป็นการไม่เหมาะสมนะคะหนึ่งก็จะไป7วันเลยนะคะก็เลยจะไม่ได้เอาของขึ้นไปไลฟ์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ สาธุด้วยนะคะจะบอกว่า ใครรอความเฮงความปังนะคะงวดนี้ต้องปังนะคะบอกได้คำเดียวว่างวดนี้ต้องปังเพราะว่า เติมของมาเต็มที่เติมเสริมความปังมาเต็มที่เลยค่ะ งวดหน้าหนึ่งชอบสีหนึ่งใส่สีแดงนะคะงวดหน้าสีแดงนะงวดหน้าสีแดงนะคะงวดหน้าสีแดงนะอ่ะเดี๋ยววนใหม่หนึ่งรอบเนาะแล้วก็ วนใหม่หนึ่งรอบเราจะไปที่ความเฮงความปังกันและวนใหม่หนึ่งรอบอยากไปช้อปปิ้งแล้วเนี่ย ตัว ชอบ ชอบเลข4ค่ะ วันนี้ชอบ4เบอร์หน้ากันนี้อยากสีก็ไล่ขึ้นฮอดก็ไปหา เอาไปก่อนเลย เห็นไหม หางเดียว4 4 4 4หนูชอบ เหมือนกับปังเสียงก็หมด <laughs> โอ้พี่กระโปเจ้าของฟาร์มจิ้งหรีดเสียงหนูคือจิ้งหรีดบ่ค่ะคือจิ้งหรีดห้องบ่ อย่าให้หนูทำเลยค่ะเพลงอะสงสารคนที่เขาจะต้องได้รับฟังเถอะค่ะให้เขาได้ใช้ชีวิตอยู่อย่าง ปกติถ้าเขามาฟังนี่คือพนผวาเลยนะคะ44เม็ดเดียวก่อนเอาไปก่อน44อ่ะให้แล้วนะ44เร็ว บันทึกไว้44ก็ซีแล้วก็แล่นแล้วก็ซีโหลดค่ะ อันนี้ภาษาอีสานนะคะถ้าเป็นภาษากลางคือวิ่งเย้ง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 นะคะ คุณขนมหวานไปไหนมา วันนี้สวย ปวดฟันเนี่ยเดี๋ยวจะไปถอนฟันแล้วก็จะทำฟันใหม่ อันที่ใส่อยู่คือฟันปลอมนะคะ พวกก็ตบร่วงไปหมดละ
ก็คิดดูเอา
ฟันจริงคือพวกตบร่วงไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว เลยใส่ฟันปลอมอยู่ อีบอยมันหานะ ให้หวยผิดงวดเดียวเองเลย
เออ
ไม่อยากทำขนมขนาดนี้เลย
เดี๋ยวพี่คิดว่า
สีที่ไหนดีเอ้า พูดได้เหรอพูดได้เหรอคะพี่จี้ พูดได้เหรอคะพี่จี้ พูดไม่ได้นะคะพี่จี้ค่ะ CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดได้เลยนะคะแลนสี่โลดค่ะแลนสี่โลดค่ะ อย่าไปโน้นซีซื่อๆค่ะโน้นซีซื่อๆบ่ได้มันต้องแลนซีค่ะ ธนาคารกสิกรไทย06718741ใช่แล้วค่ะ0671874153ใช่แล้วค่ะคุณอันธิกา นี่น่ารัก เงาแหม แผ่นทองอาจารย์อ๋อแผ่นทองได้มาแต่ยังปล่อยไม่ได้ค่ะเพราะว่ายังมาไม่ครบกลัวปล่อยแล้วเดี๋ยวของไม่พอเดี๋ยวมีปัญหาของยังมาไม่ครบค่ะส่งตามมาอยู่ค่ะ ว่าหนูต้องกลับก่อนวันนี้หนูมีธุระในกรุงเทพ42เก่งทั้งพี่เก่งทั้งน้อง42แน่ๆอุ้ย